โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม ARISE CROSSOVER กันอีกแล้ว ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้มาที่อีเวนต์ใหม่นะฮะ เป็นอีเวนต์ Winter ซึ่งณตอนนี้เนี่ยมีการนัวกันนะฮะ ระหว่างการตีกันแต่ละจุด ซึ่งมันก็แบบ อืม ตะลุมบอลกันหนักเลยอะซึ่งในตรงนี้เนี่ยเลือดมันค่อนข้างจะสูง เพราะงั้นเราจำเป็นจะต้องตีด้วยกัน อุ๊ยอุ๊ยไม่ไหวอะแหลก โอเคนะ ตัวนี้ก็อาจจะตีนานหน่อยนะ กว่ามันจะตาย ซึ่งในระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่าอัปเดตเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งสิ่งที่มันจะอัปเดตมาเนี่ย เท่าที่ผมไปอ่านดูแล้วก็ไปหาข้อมูลมานะ ก็จะมีตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ ซึ่งอันนี้ก็คือ Monarch ใช่ไหมหรือก็คือซองจินอู ซึ่งตอนแรกมันเป็นตัวที่โหดสุดในเกม แต่ตอนนี้ไอตัวนี้แม่งโหดสุดแล้วนะครับ damage อยู่ที่หลักร้อย คิว ไอ พบกับดิวร้อนสุดพิเศษกว่า หนึ่งพัน รายการ สิบเอ็ด สิบเอ็ด Super Sale อยากได้ตัวแต่เงินไม่พอเหรอซื้อเลย อยากจะได้ Robux แต่เงินไม่พอเหรอก็จัดเลยพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้วที่ BLOXTH กับกิจกรรม สิบเอ็ด สิบเอ็ด Super Sale ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ คือยังไงมันก็มากกว่าอยู่แล้ว และก็ใช่มันก็จะมีดาบใหม่เป็นระดับ mythic ซึ่งเป็นดาบที่ผมบอกเลยว่าโคตรอยากได้ในตอนเนี้ยเพราะ damage ตอนนี้ผมก็ค่อนข้างกระจอก และในช่วงที่มันอัปเดตมาเนี่ย มีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับแทบทุกกิลเลยนะฮะ มันก็คือการที่ว่า เอ่อ คนตรงเนี้ยมันจะมีรูปหัวกะโหลกขึ้นมาหมดเลย ซึ่งอันนั้นเนี่ยผมบอกว่าในกิลมีคนที่ใช้โปร แต่ว่าตอนนี้ก็ได้แก้ปัญหาไปแล้วนะ แต่สำหรับกิลผมเนี่ยเหมือนว่ามันจะเกิดแค่เป็น bug เพราะในกิลผมมันจะมีแต่คนที่ไม่ได้ใช้โปร แล้วก็มันจะมีในส่วนของอย่างหนึ่งก็คือไหนว่านี่ Extra Relic หรือก็คือใส่ Relic ได้เพิ่มอีกหนึ่ง แต่ประเด็นคือมันซ้อนทับกันไม่ได้ดิ เนี่ยอย่างอันเนี้ยสองอันเนี่ยซ้อนทับกันไม่ได้ต้องคนละประเภท และในกิลมันก็ทำให้เราสามารถอัปเกรดอ่านี่ Extra Relic ได้ ซึ่งก็ดี แล้วมันก็จะมีนี่ อันนี้คือตัวหลักเลย ซึ่งอันนี้เราจะไม่พูดถึงนะ มันจะเป็น game pass หรืออะไรประมาณนี้ช่างมัน ก็คืออันนี้ Winter Raid หรือก็คือ Event มันจะมาทุกๆ สามสิบ นาที ยกเว้นตอนวันเสาร์อาทิตย์ที่มันจะมา สอง ช่วงเวลา หรือก็คือ สิบ กับ สี่สิบ มันก็จะมีอยู่ว่าห้าเงาอ่ะ เออ ก็เยอะอยู่อ่ะ เฮ้ย ใกล้ตายแล้ว เดี๋ยวพอดีเลย มา พร้อมดูกัน ผมจะได้หรือเปล่า เปิดเงาไปแล้วนะ โอเค ถ้าได้นี่ถือว่าดีนะ ได้ไหม ไม่ได้ว่ะ เอาเรามาตีตัวนี้ต่อ โอเค เมทัล เอ้ย อะไรอ่ะ เอ้ย แปลว่าตีเร็วเกินใช่ไหมเนี่ย Monarch มา นี่ ได้ตีอีกรอบครับ Snow Monarch นี่คือตัวที่ระดับ mythic แล้วก็โหดที่สุด เพราะงั้นตัวนี้ผมจะยอมลงทุนนะ ผมพูดเลยว่าผมต้องยอมลงทุน ซื้อในส่วนของสิ่งนี้ นี่ ต้องลงทุนจริง เพราะถ้าได้มานี่มันจะช่วยผมได้เยอะ เอ้ย เร็ว รีบเปิด อ่ะ นี่ อุ๊ย ผมไม่น่ารีบเปิดเลยอะ สิบนาที น่าจะตีทันอยู่แหละ แต่อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่สำหรับตัวนี้ บอกเลยว่าถ้าใครจะตีตัวพวกนี้ต้องมาเซิร์ฟรวม เพราะเซิร์ฟปกติเนี่ยไม่สามารถที่จะตีได้นะ ถ้าเกิดว่าเซิร์ฟวีอ่ะ เพราะมันโคตรจะโหด จำเป็นจะต้องหาคนที่มี rank N บวกแบบเนี้ยเต็มเต็มเซิร์ฟอ่ะ และจำเป็นจะต้องให้คนเหล่านี้ไม่ใช่ว่ามีดาบกากๆเพราะมันต้องมีแบบสูงแบบประมาณเนี้ยขึ้นไปอะไรเงี้ยมันถึงจะได้ แต่บอกเลยว่าถ้าได้มาตัวนี้คือคุ้มอ่ะ ลงทุนเสียไปประมาณ สี่สิบเก้า ตั๋ว อันนี้ก็ถือว่าโอเคสำหรับผมนะ เพราะว่าผมมีทุก game pass แล้วไง แต่สำหรับคนทั่วไปอาจจะดูมองว่าเอิม เสี่ยงๆอ่ะโหถ้าเกิดผมได้ดาบมาด้วยนะโหโคตรคุ้มอ่ะ นี่คนเริ่มมาเรื่อยๆแล้ว อ่ะ ตอนนี้ก็ตีสักประมาณ วิละหนึ่ง เอส เอ็กซ์ อ่ะ ตีประมาณนั้น ตอนนี้ผมสามารถอยู่ได้อีกประมาณเจ็ดนาทีกว่า แต่ก็ว่ามันก็ทันแหละ อาจจะได้ไปตีตัวนู้น มาเตรียมตัวดูกันนะครับว่าผมจะได้หรือเปล่านะ ตอนนี้เหลือที่ เก้า เอส เอ็กซ์ แล้วก็แปด แล้วก็เจ็ด ลดลงมาเรื่อยๆ เป็นขั้นเลยอะตอนเนี้ย ตอนนี้ผมลุ้นมากเลยนะว่าผมจะได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดได้มานี่คืออันเนี้ยคุ้มจริง ตอนนี้กำลังเล็งอยู่เนี่ย นะ ขอเหอะได้ ได้ไหม ได้แหละ มาขอดูหน่อย เฮ้ย เฮ้ย ตื่นเว้ย เฮ้ย G โอ้โห เอ้ย แต่ก็ได้อยู่นะ ตัว G นะ G มาถือว่าโอเคนะ แล้ว โอ้ ได้พระธาตุ เฮ้ย ระดับสี่ อุ้ย สิบสอง เยอะนะ อ่ะ ถ้างั้นผมเอาวันนี้ออกเลย เพราะผมไม่ได้ต้องการอันนั้น เอาวันนี้ดีกว่า คุ้มกว่าเยอะนะ นี่ได้ถึงสองอย่างในทีเดียว เอ้ย เราต้องรีบไป ก่อนโดนแย่ง นี่เราต้องตีอันนี้ด้วย ต้องตีทั้งหมดถึงจะคุ้มในก่อนเนี้ย เพราะนานๆทีมันจะมาตั้งครึ่งชั่วโมงอะ ซึ่งอันที่จริงมันก็จะมีสัตว์ขี่ด้วยนะ จะเป็นหมีไอตัวก่อนหน้านี้ที่ตีไปช่วงแรกๆ ซึ่งหมีตัวนั้นเนี่ยมันเป็นระดับ Legendary และก็ใช่โคตรออกยากเลย เพราะเมื่อกี้ไม่ได้ใช้บัฟ และคุณรู้อะไรไหมครับ เพราะตอนนี้เนี่ยหลังจากที่หลายกิลด์ดังๆเนี่ยที่อยู่อันดับต้นๆเนี่ยโดนแบนไปก็ ถูกจัดอันดับใหม่อีกแล้ว ใช่ คือกิลด์ส่วนมากที่มันเก่งๆโหดๆอะไรเงี้ยบางกิลด์แม่งก็โปรอ่ะนั่นแหละครับ ซึ่งมันก็มีกิลด์ไทยอยู่นะ นี่อันนี้กิลด์ไทยเว้ย ส่วนมากก็กิลด์ต่างชาติอะแต่ก็จะมีไทยหลงมาบ้างก็โอเคอะ โชว์เหนือหน่อย นี่นี่นี่ สาม เอส เอ็กซ์ แล้ว ใกล้แล้ว มา ผมขอให้ได้นะ ถ้าได้นี่คุ้ม มา เฮ้ย ไม่ได้เว้ย ได้อะไรบ้าง เกลือ โอเค ช่างมัน โอเค ส่วนมากเขาก็จะมารออยู่ที่ตรงนี้กันนะครับ เพราะมันใช้เวลาอยู่ที่ครึ่งชั่วโมง แล้วพอครึ่งชั่วโมงปุ๊บ เขาก็จะตีตัวนี้ต่อ เอาจริงมันก็คุ้มนะ ถ้าเกิดจะตีตัวนี้ยาวๆ อ่ะ ไหนดูดิ เมื่อกี้เพิ่งได้เงามา นี่เวลร้อยสิบห้า billion เหรอ โอเค เดี๋ยวไปฟาร์มก่อนแล้วกัน ไอ้เกาะ Winter เมื่อกี้มันเป็นอีเวนต์ เพราะงั้นมันก็เลยไม่มี ที่ save ก็ถือว่าโอเคอะ ก็จะได้ไม่ต้องมาฟาร์มยาวๆอะไรเงี้ย โอเค ค่อยๆตีแบบ เอ้ย ปิดเงาด้วย โอเค เวลอะไรละ สองร้อย อุ้ย สิบที เยอะอยู่ ตีเรื่อยๆ มาดูกันว่าเดี๋ยวตอนเลเวลมันตันแล้วมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ซึ่งก็เหมือนเคยอ่ะ ก็ต้องตามไปทีละเกาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ มาตอนนี้เท่าไหร่ละหนึ่งร้อย คิว เอ อุ้ยเยอะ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 อยู่ เสียดายถ้าเกิดว่าผมได้ระดับ N มานี่มันจะเป็นตัวที่โหดที่สุดในเกม ก็หลัก หลักหลายร้อย คิว ไอ อะเออ อันนี้ยังเป็นแค่ คิว เอ อยู่ไง เออ ยังกระจอก โอเค ตอนนี้น่าจะตันแล้ว เพราะนี่คือเกาะล่าสุด อุ้ย หกร้อยห้าสิบหก คิว เอ อุ้ย เยอะนะ ว่าแต่ชื่อมันชื่อ โอ้ สโน ชื่อง่ายดีนี่ ระดับ G สำหรับผมถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวนะ ไหนๆผมก็ปลดล็อกได้แล้ว เดี๋ยวผมมาดูดีกว่า มา เดี๋ยวดูอันนี้ อันดับ N อ่ะ อันดับ N สาม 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 ไปเรื่อยๆ อ่ะ นี่ เจ็ดสิบแปด คิว ไอ แต่นี้ยังไม่สุดนะ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเนี้ย เรามีในส่วนของไอ้เนี่ย relic ที่มันดีกว่านี้อ่ะ จะได้หลักร้อยจริงๆ ซึ่งบอกตามตรงแค่นั้นมันก็เพียงพอละนะ ส่วน relic อันนี้ก็ไม่น่าจะจำเป็นต้องรีวิวมั้ง ผมก็ใช้อยู่ อิกต้า relic เนี่ย ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ประมาณนี้นะ ก็อย่าลืมมาด้วยแล้วกันนะ ทุกๆครึ่งชั่วโมง